สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่ครับ ช่วงเวลาแห่งหายนะอันเลวร้ายนะครับ ครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับโลกของเราเมื่อ 66 ล้านปีก่อนนะครับ โลกได้เปลี่ยนจากสวรรค์อันเขียวชอุ่มแล้วกลายเป็นโลกแห่งฝันร้าย มีบาดแผลที่ลุกไหม้เป็นไฟเผาไหม้พื้นดินกินวงกว้างนะครับ สร้างฝุ่นควันทะมึนขึ้นสู่ท้องฟ้า บดบังแสงอาทิตย์ไปจนหมดสิ้น เหตุการณ์นี้นะครับเกิดจากวัตถุนอกโลกขนาดใหญ่มากนะครับกระแทกเข้ากับโลกของเราสร้างความหายนะให้กับไดโนเสาร์และสปีชีส์อื่นๆ อีกนับไม่ถ้วนในเวลาขณะนั้นนะครับ เป็นเวลากว่าหลายทศวรรษแล้วนะครับที่นักวิทยาศาสตร์ได้ถกเถียงกันถึงวัตถุที่พุ่งชนโลกของเราในเวลานั้นนะครับ โดยทิ้งรอยแผลเป็นความยาวถึง 90 ไมล์ที่ปล่องภูเขาไฟซิซูลุตนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือคาบสมุทรยูคาทานในเม็กซิโกตอนนี้นี่เองนะครับ ข้อมูลจากการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์แบบใหม่บอกว่ามันเป็นดาวเคราะห์น้อยขนาดมหึมาที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 170 กิโลเมตรนะครับ แล้วมันถูกดาวเคราะห์น้อยดวงอื่นที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อย 60 กิโลเมตรพุ่งชนนะครับ ผลจากการปะทะกันของดาวเคราะห์2ดวงนะครับทำให้ดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ 2 ดวงนะครับสลายตัวเป็นขนาดเล็กๆ หลายร้อยดวง มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 10 กิโลเมตร และประมาณ 140,000 ดวงที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 1 กิโลเมตร ซึ่งอุกกาบาตขนาดเล็กเหล่านี้นะครับบางชิ้นนะครับได้ลอยเข้าสู่วงโคจรของโลก และได้ชนเข้ากับโลก จนกระทั่งทำลายล้างไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกให้สูญพันธุ์ไปกว่า 75%ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกนะครับและมันก็ยังทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตซิกซูลูปนะครับที่มีขนาดใหญ่มากแรงกระแทกยังส่งผลถึงดวงจันทร์ของเรานะครับโดยสร้างหลุมอุกกาบาตไทโคขนาดยักษ์บนดวงจันทร์ของเราอีกด้วยนะครับการที่อุกกาบาตพุ่งชนพื้นทะเลตื้นบนโลกนะครับทำให้กำมะถันปริมาณมหาศาลจากแร่ยิปซัมระเหยเป็นไอครับฟุ้งกระจายขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ ซึ่งยิ่งทำให้ทั่วโลกเกิดภาวะฤดูหนาวที่รุนแรงตามมา ยาวนานขึ้นไปอีกด้วยนะครับนักวิทยาศาสตร์ซึ่งประจำอยู่ที่แท่นขุดเจาะชั้นหินในทะเลยังบอกว่าหากอุกกาบาตดังกล่าวพุ่งชนโลกในเวลาที่ช้ากว่านั้นเพียงเล็กน้อยนะครับมันก็จะตกลงไปในมหาสมุทรลึกที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งอาจจะเป็นมหาสมุทรแอตแลนติกหรือแปซิฟิกก็ได้นะครับซึ่งจะไม่ทำให้ชั้นหินด้านใต้ระเหยเป็นไอ และจะไม่ทำให้เมฆหมอกที่ปกคลุมชั้นบรรยากาศหนาแน่น และบดบังแสงอาทิตย์และแสงอาทิตย์จะยังส่องลงมาถึงพื้นโลกได้ โลกมืดมัวและความหนาวเย็นจนแหล่งอาหารหมดสิ้นไปก็จะไม่เกิดขึ้นในเวลานั้นนะครับถ้าหากว่าดาวเคราะห์น้อยนี่นะครับหรืออุกกาบาตครับพุ่งชนช้าไปหน่อยหนึ่งแล้วตกลงไปยังทะเลนะครับทั้งพืชและสัตว์จำนวนมากก็คงจะไม่ล้มตายลงในเวลานั้นนะครับทั้งนี้หลุมอุกกาบาตซิกซูลูปนะครับมีความกว้างประมาณ 200 กิโลเมตร ปัจจุบันจมอยู่ในอ่าวเม็กซิโกครึ่งหนึ่งครับและอีกครึ่งหนึ่งฝังอยู่ใต้พื้นดินของคาบสมุทรยูคาทานนะครับเกิดจากการชนของอุกกาบาตยักษ์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 15 กิโลเมตรพุ่งมาด้วยความเร็วสูงถึง 64,370 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยพลังงานที่เกิดขึ้นจากการชนเทียบเท่าระเบิดปรมาณูที่ทิ้งใส่เมืองฮิโรชิมาประมาณ 10,000 ล้านลูกเลยนะครับผลกระทบของอุกกาบาตบนคาบสมุทรยูคาทานน่าจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวและสึนามิครั้งใหญ่ฝุ่นจากการกระแทกเข้าสู่ชั้นบรรยากาศและบดบังแสงแดดนะครับทำให้พืชตายและสัตว์สูญเสียแหล่งอาหารสำคัญ อุณหภูมิเย็นลงมากทั่วโลกก่อนที่จะร้อนขึ้นในศตวรรษต่อๆไป ไฟป่าในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถูกเผาไหม้จนหมดสิ้นนะครับ และฝนกรดก็อาจจะเทลงมาด้วยนะครับซึ่งมันถือว่าสิ่งที่ร้ายแรง มากๆเลยนะครับแม้ว่านักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่นะครับลงความเห็นว่าดาวเคราะห์น้อยเป็นวัตถุที่พุ่งชนโลกในเวลานั้นแต่ทีมจากศูนย์ดาราศาสตร์ฟิสิกส์ในเมืองแคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ได้เสนอว่าวัตถุที่พุ่งชนโลกในครั้งนั้นอาจจะเป็นดาวหางน้ำแข็งที่เคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไปมันจะร้อนมากๆจนพวกมันสามารถระเบิดและฉีกขาดออกจากกันได้ครับแรงขึ้นมหาศาลจากดาวฤกษ์ก็คือดวงอาทิตย์นะครับที่ทำให้มันระเบิดแล้วทีนี้นะครับมันก็อาจจะพุ่งชนมายังโลกของเราก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานนะครับและอีกหนึ่งแนวก็คือการระเบิดของภูเขาไฟนั่นเองนะครับร่องรอยของลาวาภูเขาไฟโบราณในอินเดียซึ่งเป็นที่รู้จักในนามของดักดักแคนนะครับดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นอย่างเหมาะเจาะในจุดสิ้นสุดของยุคครีเทเซียนะครับมันเป็นลาวาจำนวนมหึมาที่ไหลทะลักออกมาเหตุการณ์ปะทุของภูเขาไฟขนาดใหญ่เช่นนี้นะครับทำให้ท้องฟ้าอัดแน่นไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สชนิดอื่นๆที่ได้เปลี่ยนภูมิอากาศของโลกครั้งนั้นไปเป็นอย่างมากนะครับซึ่งก็คือในช่วงเวลา 60-65 ล้านปีซึ่งก็ใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์นั่นเองนะครับนี่นะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปได้นะครับแล้วทุกคนนะครับมีความคิดว่ายังไงครับลองคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ